และเรื่องต่อไปครับหนูจะเป็นเรื่องของทศนิยมครับหนูโอ้ไอเรื่องนี้เนื้อหาสาระไม่มีอะไรที่ต้องใส่ใจเป็นพิเศษนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูข้อสอบกันเลยแล้วกันนะครับหนู สำหรับข้อนี้ครับเขาให้หนูเอา ห้าร้อยหกสิบสองจุดสามแปด มาเขียนให้อยู่ในรูปการกระจาย การเขียนให้อยู่ในรูปการกระจายนั้นทำงี้หนูง่ายๆครับ จากโจทย์ครับ ห้าร้อยหกสิบสองจุดสามแปด ถ้าจะกระจายนะหนูนะทำเช่นนี้ เลขห้าเนี่ยมันอยู่หลักร้อยหนูก็แยกออกมาเขียนเป็นห้าร้อยแล้วก็บวก หกเนี่ยนะอยู่หลักสิบหนูก็แยกออกมาเขียนเป็นหกสิบแล้วก็บวกสองตัวนี้เป็นหลักหน่วยก็เขียนสองเฉยๆครับหนู ถัดไปครับจุดสามอันนี้เป็นทศนิยมครับหนูเป็นทศนิยมทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งตำแหน่งแรกให้หนูแยกออกมาเขียนเป็นสามแล้วก็เขียนส่วนสิบครับเขียนส่วนสิบแปดนี่เป็นทศนิยมตำแหน่งที่สองก็ให้แยกออกมาเขียนเป็นแปดแล้วก็เขียนเป็นส่วนร้อย ทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งส่วนสิบตำแหน่งที่สองส่วนร้อยและถ้ามันมีตำแหน่งถัดไปถัดไปก็ส่วนพันส่วนหมื่นส่วนแสนไปเรื่อยๆครับ การแยกออกมาเขียนเป็นบวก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 อย่างนี้ครับเราเรียกว่าเป็นการเขียนในรูปการกระจายซึ่งกระจายไปกระจายมามันไปเหมือนข้อสี่ครับก็เลือกข้อสี่ จบอย่างง่ายดายเลยครับหนูสบายสบายเนี่ยวิชาคณิตศาสตร์ไม่มีอะไรหรอกหนูทำใจให้สบายๆอย่ามีอคติกับมันและเดี๋ยวมันจะช่วยชีวิตเรามหาศาลเลยนะครับ ข้อต่อไปครับให้หนูเอา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหกสอง มาเขียนให้อยู่ในรูปการกระจาย จากโจทย์ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหกสอง หนู ถ้าจะกระจายก็แยกมาเขียนทีละตัวเลยหนึ่งตัวนี้อยู่ในหลักร้อยหนูก็แยกออกมาเขียนเป็นหนึ่งร้อยแล้วก็บวกสองตัวนี้เป็นหลักสิบหนูก็แยกออกมาเขียนเป็นยี่สิบแล้วก็บวกเจ็ดเป็นหลักหน่วยก็เขียนเจ็ดเฉยๆแล้วก็บวก หกนี่เป็นทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งครับตำแหน่งแรกตำแหน่งหนึ่งก็ต้องเขียนเป็นหกแล้วก็ส่วนสิบ สองนี่เป็นทศนิยมตำแหน่งที่สองครับหนูก็แยกออกมาเขียนเป็นสองแล้วก็ส่วนร้อยชนีครับ ทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งก็ส่วนสิบตำแหน่งที่สองส่วนร้อยถ้ามันมีอีกนะครับมีอีกก็ส่วนพันส่วนหมื่นส่วนแสนไปเรื่อยๆครับหนูการเขียนอย่างนี้ครับเราเรียกว่าเป็นการเขียนแบบกระจายครับซึ่งทำมาทำไปก็ไปตรงข้อสี่ก็ตอบข้อสี่อีกแล้วหนูสบายสบายจริงๆนะครับ ข้อต่อไปครับคราวนี้เขาให้หนูเอา ยี่สิบสามจุดสี่ห้าแปด มาเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนไม่ใช่กระจายนะครับไม่ใช่กระจายนะครับแต่ให้หนูเอา ยี่สิบสามจุดสี่ห้าแปด เนี่ยมาแปลงมาเขียนให้มันเป็นรูปเศษส่วนครับ การจะเปลี่ยนทศนิยมให้เป็นรูปเศษส่วนนั้นไม่ยากครับทำงี้ครับ ถ้ามันเป็นทศนิยมธรรมดาอย่างเช่น ยี่สิบสามจุดสี่ห้าแปด เนี่ย จะเขียนเป็นเศษส่วนอันดับแรกหนูเอาตัวเลขทั้งหมดมาเขียนไว้ข้างบนสอง สาม สี่ ห้า แปดเอามาไว้ข้างบนแล้วไม่ต้องมีทศนิยมไม่ต้องมีไม่ต้องมีเอาตัวเลขทั้งหมดมาเขียนเรียงกันที่ข้างบน แล้วหารหนึ่ง หารหนึ่ง ถัดจากนั้นเอาวสานสุดท้ายหนูนับจุดทศนิยมครับ ทศนิยมมีกี่จุดครับนับแต่ทศนิยมครับมีกี่จุดครับหนึ่ง สอง สามมีสามจุดใส่ศูนย์สามตัวแล้วตอบเลยครับ มีทศนิยมสามอันใส่ศูนย์สามตัวแล้วตอบตอบเลย ตกลงข้อนี้ตอบสอง สาม สี่ ห้า แปดหาร หนึ่งพัน เลือกข้อสี่จบครับ นี่วิธีการเปลี่ยนเศษส่วนทศนิยมธรรมดาให้กลายเป็นเศษส่วนเล่นแค่นี้ครับหนูสบายสบายแต่ก็ต้องจำไว้นะจำวิธีการจำวิธีคิดไว้นะ ถัดไปครับให้หนูเปลี่ยน ศูนย์จุดสี่ห้า ให้กลายเป็นเศษส่วนอย่างต่ำให้เปลี่ยนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำอุ้ยทำยังไงมันก็ทำเหมือนเดิมมาครับหนูอันดับแรกครับถ้าเป็นทศนิยมธรรมดาหนูก็เอาตัวเลขทั้งหมดมาเขียนครับคือศูนย์ สี่ ห้า แต่แม้ไอ้เลขศูนย์ข้างหน้านี่มันไร้ค่าไร้ความหมายไม่เขียนก็ได้ไม่เขียนก็ได้เลขศูนย์นี่ไม่เขียนก็ได้ก็เขียนแต่สี่แต่ห้านะครับก็เอาเลขมาเขียนครับสี่ ห้าไม่ต้องมีทยม แล้วหารหนึ่งกับหารหนึ่งอย่าลืมหารหนึ่งล่ะ แล้วเอาวสานปิดท้ายหนูก็นับจุดทศนิยมครับมีกี่จุดนับแต่ทศนิยมหนึ่งจุดสองจุดมีสองจุดก็หารศูนย์สองอันหารศูนย์สองอันจบเรียบร้อย แต่เดี๋ยวก่อน ไอ้โจทย์ข้อนี้เนี่ยนะทำมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่พอครับเขาให้หนูทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำด้วยครับหนูทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำด้วยอันนี้ของแถมเนี่ยของแถมโจทย์แถมมา จะทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหนูก็ต้องค่อยๆหาตัวเลขมาตัดนะครับ อย่างนี้เอาไม่ห้าตัดได้หนูเอาไม่ห้าตัดได้ห้าเก้าสี่สิบห้านะนะนะเอาไม่ห้าตัดได้ห้าสองสิบห้าตัดศูนย์ก็ได้ศูนย์เอาไม่ห้าตัดห้าเก้าสิบห้าห้าสองสิบห้าตัดศูนย์ได้ศูนย์ทำไปทำมามันจะได้เศษส่วนอย่างต่ำซึ่งจะไปตรงกับข้อนี้พอดีครับหนูเอาก็เลือกข้อนี้เลยครับนี่เลือกข้อนี้เลยเออไอ้นี่แถมมาเนี่ยเขาแถมมาไอ้ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนี่เขาแถมก็ตัดตัดเอานะครับ ข้อต่อไปครับหนูข้อนี้ให้เปลี่ยน ศูนย์จุดสี่ห้า สี่ห้า ซ้ำนะครับให้เป็นเศษส่วนคราวนี้เนี่ยมันเป็นทศนิยมซ้ำครับหนูครับไอ้จุดข้างบนนี้หมายความว่าเลขสี่เลขห้ามันจะซ้ำไปไม่รู้จบครับ ความหมายแท้จริงก็คือมันจะเป็น ศูนย์จุดสี่ห้า แล้วก็ สี่ห้า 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 อย่างเงี้ยครับหนูไปเรื่อยเลยครับไม่รู้จุดจบเลยครับไอ้อย่างเงี้ยครับเขาเรียกว่าเป็นทศนิยมซ้ำซ้ำทั้งเลขสี่เลขห้าครับหนู แล้วถ้าจะเขียนเป็นเศษส่วนนี่มันจะเขียนอย่างไรวะ ถ้ามันเป็นทศนิยมซ้ำอยากเขียนเป็นเศษส่วนอันดับแรกหนูก็เขียนเฉพาะตัวเลขที่มีก่อนครับ ก็คือเขียนศูนย์ สี่ ห้าไอ้เลขศูนย์ไม่มีความหมายก็ไม่ต้องเขียนก็ได้ก็เขียนแต่สี่แต่ห้านะครับหนูเขียนแต่สี่แต่ห้า ทีนี้ครับถ้ามันเป็นทศนิยมซ้ำหนูไม่ต้องหารหนึ่งนะไม่ต้องหารหนึ่งนะครับไม่ต้องเขียนหนึ่งนะครับเขียนเลขธรรมดาไปสี่ห้าไปไม่ต้องเขียนหนึ่งแล้วนับทศนิยมซ้ำครับนับทศนิยมซ้ำข้อนี้ทศนิยมซ้ำมีสองตัวครับคือเลขสี่เลขห้าซ้ำสองตัว ถ้าเป็นเช่นนั้นให้หนูเขียนเก้า สองตัวแล้วเอาไปหารแล้วต่ออบตอบเลยครับหนูตอบเลยเรียบร้อยเลย เนี่ยครับการเขียนทศนิยมซ้ำไม่เป็นเศษส่วนทบทวนอีกทีนะง่ายๆนะก็เขียนแต่ตัวเลขธรรมดาครับสี่ ห้าแล้วก็นับทศนิยมซ้ำซ้ำหนึ่งตัวซ้ำสองตัวก็เขียนหารเก้า สองตัวแล้วก็ตอบเลยเท่านี้ครับ หนูดูดีๆนะครับทศนิยมซ้ำกับทศนิยมธรรมดาจะต่างกันหน่อยนึงถ้าทศนิยมซ้ำเราหารเก้าแต่ถ้าหากเป็นทศนิยมธรรมดาเราเขียนหนึ่งแล้วก็หารศูนย์จริงไหมครับเขียนหนึ่งและหารศูนย์แต่ถ้าเป็นทศนิยมซ้ำเราหารเก้านี่ต่างกันหน่อยนึงเอาลองตรวจสอบครับหนู ข้อต่อไปครับคราวนี้เขาให้หนูเปลี่ยน ศูนย์จุดหนึ่งสองเก้า แล้วหนึ่งซ้ำสองก็ซ้ำเก้าก็ซ้ำแหมจริงๆไอ้โจทย์แบบนี้ถ้าจะเขียนกันจริงๆนะมันต้องเขียนจุดที่สองด้วยฮะเขียนจุดที่สองด้วยเพราะหนึ่งก็จะซ้ำสองก็ซ้ำเก้าก็ซ้ำครับ แต่บางทีบางครั้งเขาไม่เขียนเขาละเอาไว้ในฐานที่เข้าใจต่อไปถ้าเห็นอย่างนี้ให้เข้าใจว่าไอ้เลขที่อยู่วางกลางอะครับเลขที่อยู่วางกลางอะคือเลขสองอะซ้ำด้วยครับเลขสองซ้ำด้วย ความหมายของมันก็คือมันเป็นศูนย์ หนึ่ง สอง เก้าแล้วก็ทั้งหนึ่งทั้งสองทั้งเก้าเนี่ยซ้ำไปครับหนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง สอง เก้าเนี่ยซ้ำไปไม่รู้จุดจบครับหนู นี่ครับความหมายแท้จริงของโจทย์ข้อนี้ครับ แล้วถ้าจะเขียนเป็นเศษส่วนทำอย่างไรล่ะถ้าเขียนเป็นเศษส่วนนี่ทำยังไงล่ะ เหมือนเดิมครับหนูหนูก็เขียนเฉพาะตัวเลขไปก่อนนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง เก้าและไม่ต้องมีจุดแล้วนะครับไม่ต้องมีทศนิยมละเขียนไปเขียนเลขธรรมดาศูนย์ หนึ่ง สอง เก้าเลขศูนย์นี่ไม่เขียนก็ได้ครับไม่มีความหมายไม่มีค่าก็ไม่เอาก็ได้ก็เอาแต่หนึ่ง สอง เก้านะครับ ทีนี้ถ้ามันเป็นทศนิยมซ้ำหนูไม่ต้องหารหนึ่งนะครับไม่ต้องถ้าเป็นทศนิยมซ้ำนี่ไม่ต้องหารหนึ่งนะครับไม่ต้องหารหนึ่ง ให้นับจุดทศนิยมซ้ำเลยครับซ้ำกี่ตัวหนึ่ง สอง สามซ้ำสามตัวก็ให้หารเก้า สามอันครับให้หารเก้า สามอันแล้วก็ตออบตอบทันทีครับหนูนี่ครับจบเลยนี่ แม้ไอการเปลี่ยนทศนิยมให้กลายเป็นเศษส่วนนี้ไม่ไม่ยากครับหนู หนูทำบ่อยๆแล้วอย่าให้มันลืมอย่าให้มันหลงก็พอแล้วนะครับ ข้อถัดไปครับหนูข้อนี้ให้หนูเปลี่ยน ศูนย์จุดหกห้า ซ้ำให้เป็นเศษส่วน ไอ้ข้อนี้ระวังนะ ศูนย์จุดหกห้า ซ้ำแล้วมันซ้ำเฉพาะเลขห้านะครับ เลขที่อยู่ข้างหน้าไม่ใส่จุดไม่มีจุดนะครับเลขข้างหน้าไม่มีจุดถ้าอยู่ข้างหน้าแล้วไม่มีจุดแสดงว่าไม่ซ้ำครับหนูไม่ซ้ำเพราะฉะนั้นไอ้ข้อนี้เลขหกไม่ซ้ำซ้ำแต่ห้าครับ ความหมายของมันก็คือ ศู นย์จุดหกห้า แล้วซ้ำแต่ห้าครับห้า ห้า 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 ห้าอย่างนี้ครับซ้ำไปไม่รู้จุดจบครับหนู เอ้าคราวนี้ลำบากหนูละเพราะว่ามันมีทั้งตัวซ้ำกับตัวไม่ซ้ำบางอันก็ไม่ซ้ำ จะเปลี่ยนเป็นเศษส่วนทำอย่างไรอ่ะคราวนี้ขั้นตอนมันจะเยอะขึ้นมานิดนึงนะ อยากเปลี่ยนให้เป็นเศษส่วนหนูเขียนตัวเลขทั้งหมดก่อนครับศูนย์ หก ห้าเขียนตัวเลขทั้งหมดก่อนอ่ะก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเขียนเลขทั้งหมดเลขศูนย์ไม่เอาก็ได้นะมันอยู่ข้างหน้าไม่มีค่านะครับไม่เอาก็ได้เขียนเลขทั้งหมดก็เอาแต่หกกับห้าแต่ หนูจะต้องลบด้วยตัวไม่ซ้ำออกครับ ตัวที่ไม่ซ้ำน่ะคือเลขหกตัวไม่ซ้ำคือเลขหกเอานั่นแหละก็ต้องเอาหกไปลบออกครับเอาหกไปลบออก ลบเลยก็ได้หนูลบเลยก็ได้หกสิบห้าลบหกก็เหลือแค่ห้าสิบเก้ารอไว้รอไว้นะครับนี่ข้างบน เสร็จแล้วถัดจากนั้นครับหนูนับทศนิยมซ้ำก่อนครับนับทศนิยมซ้ำก่อนว่ามีกี่ตัวเอาแต่ซ้ำนะ ไอ้ที่ซ้ำก็คือเลขห้าครับหนูซ้ำตัวเดียวครับซ้ำเฉพาะห้าตัวเดียว ทศนิยมซ้ำให้หารเก้า ทศนิยมซ้ำนี่ให้หารเก้าอ้าว concept เดิมนะครับซ้ำหนึ่งตัวก็หารเก้าหนึ่งอัน แล้วค่อยไปนับตัวไม่ซ้ำครับนับทศนิยมไม่ซ้ำทศนิยมไม่ซ้ำก็มีหนึ่งอันเหมือนกันครับเลขหกครับนับแต่ทศนิยมไม่ซ้ำนะครับก็คือเลขหกมีหนึ่งอันทศนิยมไม่ซ้ำให้หารศูนย์ครับให้ใส่ศูนย์ทศนิยมที่ไม่ซ้ำให้หารศูนย์ ตัวซ้ำหารเก้าตัวไม่ซ้ำหารศูนย์เพราะฉะนั้นข้อนี้ตัวหารมันจึงเป็นเก้าสิบครับหนูเป็นเก้าสิบนั่นครับตอบข้อนี้พอดีพอดีเลยครับห้าสิบเก้าส่วนเก้าสิบ เดี๋ยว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 ดูมันจะวุ่นวายเอางี้เอางี้ทบทวนหน่อยก่อนนะทบทวนหน่อยก่อน ข้างบนก็เขียนตัวเลขไปครับ หกกับห้าเอาก็เขียนทั้งหกทั้งห้าลบออกได้ตัวไม่ซ้ำตัวไม่ซ้ำคือเลขหกอ้าวลบออกซะหกก็เหลือห้าสิบเก้านะครับเหลือห้าสิบเก้าข้างล่างนับตัวซ้ำก่อนนับตัวซ้ำก่อนตัวซ้ำมีหนึ่งตัวหารเก้ามีหนึ่งตัวหารเก้าหนึ่งอัน นับตัวไม่ซ้ำต่อตัวไม่ซ้ำคือเลขหกมีหนึ่งตัว ไม่ซ้ำหนึ่งตัวก็ให้หารศูนย์หนึ่งอันเพราะฉะนั้นข้อนี้ตัวหารนั้นจึงเป็นเก้าสิบครับหนูจอดครับเรียบร้อยซ้อมมือหน่อยนะซ้อมมือหน่อยนะครับเดี๋ยวก็คล่องครับ ข้อต่อไปครับคราวนี้ให้หนูเปลี่ยน แปดจุดหนึ่งหกห้าสาม แล้วซ้ำเฉพาะห้ากับสามนะครับมีจุดเฉพาะห้ากับสามก็ซ้ำเฉพาะห้ากับสามนะครับส่วนไอ้แปดหนึ่งหกไม่ซ้ำครับแปดหนึ่งหกนี่ไม่ซ้ำซ้ำแต่ห้าซ้ำแต่สามความหมายแท้จริงก็คือแปดหนึ่งหกแล้วก็มีห้าสาม ห้าสาม ห้าสามไม่รู้จุดจบอย่างนี้ครับหนู และให้เปลี่ยนเป็นเศษส่วนทำไงดีอะ อยากจะเปลี่ยนเป็นเศษส่วนนะหนูนะอันดับแรกหนูก็เขียนเฉพาะตัวเลขธรรมดาไปก่อนแปดหนึ่งหกห้าสามและไม่ต้องใส่จุดนะครับหนูไม่ไม่ต้องใส่จุดนะฮะเขียนเลขธรรมดาแปดหนึ่งหกห้าสามเขียนหมด แต่ต้องลบออกด้วยตัวไม่ซ้ำครับ ตัวไม่ซ้ำก็คือแปดหนึ่งหก ลบออกครับแปดหนึ่งหกลบออกลบออกหมดเลยครับไม่ต้องใส่ทศนิยมลบแปดหนึ่งหกเลยว่าแล้วหนูลบเลยก็ได้นะครับ แปดหนึ่งหกห้าสาม แปดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสามลบออกด้วยแปดร้อยสิบหกครูลบให้เลยนะครับได้แปด แปดหมื่นแปดร้อยสามสิบเจ็ดครับหนูหาร อีตอนหารเนี่ยหนูนับทศนิยมซ้ำก่อนครับว่ามีกี่ตัวที่ซ้ำนับทศนิยมซ้ำเสียก่อนข้อนี้ซ้ำห้ากับสามตัวที่ซ้ำมีสองอันมีสองตัวก็ให้หารเก้า สองอันครับให้หารเก้า สองอัน ตัวซ้ำหารเก้าครับ แล้วไปนับทศนิยมไม่ซ้ำนับแต่ทศนิยมไม่ซ้ำนะครับก็คือหนึ่งกับหกครับมีกี่ตัวครับทศนิยมไม่ซ้ำมีกี่ตัวมีสองตัวทศนิยมธรรมดา หารศูนย์ครับใส่ศูนย์ครับ ส่วนไอ้เลขแปดน่ะเป็นไม่ใช่ทศนิยมไม่ต้องนับเลขแปดไม่ต้องนับมันไม่ใช่ทศนิยมนับแต่ทศนิยม ตัวซ้ำหารเก้าตัวธรรมดาหารศูนย์ครับหนูเพราะฉะนั้นข้อนี้ตัวหารเลยกลายเป็น เก้าพันเก้าร้อย ตอบช้อยนี้ครับหนูจอดเลยครับเรียบร้อย